สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ ของที่อยากได้นะครับผมวันนี้ผมมีของเล่นมาใหม่อีกแล้วนะครับ อยากได้อีกแล้ว นี่ครับ เป็นอะไรเป็นอะไร มันคือ อ่า กระเป๋า คาดเอว คาดอกก็ได้นะครับ คาดเอวก็ได้นะครับ มันเป็นกระเป๋ายี่ห้ออ่า Divoom Pixzoo Pixzoo ใช่ไหม Pixzoo Slingback นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ก็ <coughs> เหมือนกล่องรองเท้าเลย จากที่ผมเคยเห็นนะครับ มันเป็นกล่อง บางบางบาง บางรุ่นหรือบางล็อตจะเป็นกล่องเหมือนแบบเป็นกล่องกระดาษ สีกระดาษนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้มาเป็นกล่องสีเหลืองสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมาแล้ว นี่ห่อมาอย่างดี ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ มีกระเป๋าอย่างเดียว นะครับ เป็นถุง ซิปล็อกอย่างดีเลยนะครับ นี่ อ่าซิปล็อกอย่างดี โอ้โห สวยงามนะครับ สวยงาม <coughs> ครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำ กับ สีเทา นะครับ เนื้อ เนื้อผ้าที่มาทำกระเป๋า เป็นวัสดุคล้ายๆยาง ยางแล้วก็เป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันน่าจะกันน้ำได้นะครับ อืม มีหูหิ้วด้วย นะครับ งานดีครับงานดี นะฮะงานดี เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้สายยาวมาก ดูตัวคลิปล็อก คลิปล็อกหลังกันก่อนนะครับ อ่ะ คลิปล็อกหลัง มันทำมาไม่เหมือน ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นนะครับ มัน ใช้ดึงเอาดึงง่าย ดึงง่ายด้วย แล้วเนี่ยพอดึงปุ๊บ เราก็ปล่อยไป อ่ะมันเป็นเหมือนแม่เหล็กครับ เนี่ย แล้วมันแน่นมากเลย ไม่หลุด งอไงก็ไม่หลุดนี่ แน่นมากน่าจะได้ยินเสียงนะครับ แล้วเวลาออกก็แค่ดึง ดึงปุ๊บก็หลุดเลย เวลาใส่ก็ไม่ต้องคลิปอะไรแค่วางไป แปะปึ๊ก อยู่เลยครับ เออเขาทำดีนะ คลิปล็อก สายก็สายดี สามารถปรับได้นะครับ ตามเอวตามว่าเอวใหญ่แค่ไหนหรือจะสะพาย จริงเป็น sling bag ก็คือกระเป๋าคาดอกนะครับ นะครับ ข้างในมาดูข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังก็มี มีกระเป๋า นี่มีซิป ซิปอย่างดีเป็นซิปกันน้ำด้วยนะครับ ในมี มีตัวป้องกันสะไอป้องกันซิปเป็นรอยด้วยนะครับ ยางนะครับ ซิปกันน้ำอ๋อ ข้างหลังนะครับ เป็นผ้า มันไม่ใช่ผ้านะครับ มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับผ้าร่มอ่ะ แต่ดีกว่า กันน้ำได้นะครับ นิ่มๆ บุนิ่มอยู่ข้างในด้วยนะครับ หนึ่งช่องนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังที่อยู่ด้านในเลยนะครับ หนึ่งช่อง แล้วก็ ตรงกลาง ตรงกลางใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมีช่องช่องอ๋อมีคู่มืออยู่ในกระเป๋านะครับ เป็นคู่มือเมนนวลนะครับ แล้วก็จะมีรูใส่ของอยู่สองรู นี่มีรูใส่ของอยู่สองรูนะครับ อยู่ข้างในนี้ผมให้ดู นี่สองข้างนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ตัวนี้ไว้ใส่กุญแจ กุญแจบ้านหรือกุญแจรถ กุญแจอะไรก็ได้นะครับ ใส่ไว้ข้างใน แล้วก็มีปุ่มกดปึ๊กเพื่อดึงออกนี่ง่ายนิดเดียวปึ๊บใส่เข้าไป เราจะได้ไม่ต้องหมุนออกจากห่วงนะครับ ก็กดปุ๊บก็ดึงออกเลยนะครับนี่แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็มีซิปอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ เป็นซิปข้างในสำหรับเก็บของเก็บเอกสารได้นะครับนะฮะถามว่าทำไมผมถึงซื้อมา <coughs> ตัวนี้มันมีลูกเล่นคือด้านหน้าตรงนี้ มันจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าเหมาะมาก เหมาะมากๆสำหรับสาย biker สายสองล้อ ปั่นจักรยานหรือแนวแนว ช่วงนี้กำลังฮิตอะไรนะ surfboard คาดเอวเล่น surfboard เท่เลยนะครับ มีมันจะมีซิปอยู่ข้างในอันหนึ่งปึ๊บนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งอ๋อมีถุงถุง อันนี้เขาใส่มาเพื่อป้องกันป้องกันกระแทกนะครับ ข้างหน้า และที่สำคัญมันจะมีนี่ นี่ครับสาย ยู เอส บี Type A มีไว้เพื่ออะไรนะครับ มีไว้เพื่อจ่ายไฟให้กระเป๋าใบนี้นะครับ กระเป๋าใบนี้ไม่มีแบตในตัวนะครับ ต้องใช้ power bank นะครับ เดี๋ยวลอง power bank power bank อยู่ไหนเอ่ยอ๋อผมมี power bank ก็คือเสียบ power bank แล้วก็ใส่ไว้ในนี้นะครับ พอเสียบปุ๊บก็จะมีไฟ นี่นี่ครับ มีไฟขึ้นมาเลยนะครับ มีหลายรูปด้วยสวยงามนะครับ ที่สำคัญ ตรงนี้นะครับ มันสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ชื่อ Divoom นะครับ เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนแบบของไฟนะครับ ซึ่งมันเป็น อ่าเขาเรียก เม็ด แอล อี ดี เนี่ยเขาเรียกขนาด สิบหกคูณสิบหก นะครับ สิบหกคูณสิบหก พิกเซลนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมสมัยก่อนอะที่มันเป็นเกมพวก Nintendo หรืออะไรอะมันจะเป็นไอ้อะไรนะ ไม่ Nintendo เกมเกมกดอะเกมมือถือเกมเตอร์ติสอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยรุ่นยุค เก้าสิบ แปดสิบ เลยนะครับนะมีไฟสวยงามมาก นี่ขนาดตัวมันเองผมยังไม่ได้ นี่ผมเพิ่งเปิดมานะครับ ยังยังไม่ได้ทำการอัปโหลดลวดลายใดๆเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ถ้าเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับผมในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของแอปพลิเคชันกันนะครับ ว่ามันจะทำยังไงได้บ้างอ๋อไอ้ตรงเนี้ย พอเราเสียบ power bank ไว้อะเราก็ใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ เราก็ปิดไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้แอปแล้วเป็นยังไงนะครับผม แอปมันชื่อแอปอ่าแอปชื่อ Divoom นะครับ เดี๋ยวผมจะผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมโหลดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองลองทำให้ดูนะครับว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ กับแอปของมันนะครับ นี่ครับแอป Divoom ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปนะครับ เราก็ พอเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้ น่าจะให้เราทำการเชื่อมต่อก่อนไหมอ่ะผม อ่านี่ครับ เข้ามาที่หน้านี้ คือผมเคยสร้างสร้างไว้สร้างเล่นไว้ก่อนแล้วก่อนที่ก่อนที่กระเป๋าจะมานะครับ ผมได้โหลดแอปมาแล้วก็สร้างสร้างไว้บ้างแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีให้เพิ่มเพิ่มอุปกรณ์ ก็เพิ่มอุปกรณ์เข้าไป มันก็จะค้นหานะครับ ผ่านบลูทูธ อ่ะผมเปิดบลูทูธไปแล้ว อ่า ตอนนี้มันน่าจะเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่เข้าไป นะครับ นี่ก็เป็นนาฬิกานะครับผม นะครับ มีนาฬิกา มีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอานาฬิกานะครับ เราก็ เลือกแบบที่ มี คนออกแบบไว้แล้วก็ได้นะครับ นะครับ ก็จะมีนี่หลายแบบเยอะแยะมากมายนะครับ นี่แม่ไก่ นะแม่ไก่ นะครับ มีอะไรอ่ะ หน้าคน นะครับ มันมีเยอะมากเลยเห็นไหม แบบมีเยอะมากเลย หรือ นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้ของคนอื่น เราก็มา สร้างเองนะครับ สร้างเอง แล้วก็ใช้อ่าอย่างนี้ ผมสร้างเอาไว้เอง ผมสร้างเองก็ จะเป็นตัวหนังสือวิ่งอะไรเงี้ย นะครับ หรือเป็นคำเตือนอะไรก็ได้นะครับ หรือใครมี อ่า ความมีเป็นศิลปินนะครับ ก็ไปสร้างรูปสร้างอะไรเพื่อสามารถอัปโหลดขึ้นไป ให้ กับ คนอื่นทั่วโลกนะครับ คนอื่นทั่วโลกได้ เอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมัน มีคนเอาของเราไปใช้เยอะเนี่ย มันจะได้แต้มได้ point ด้วยนะครับ ได้แต้มได้ point สามารถนะครับ สามารถเอาไป แลกเป็น เป็นของจาก Divoom ได้อีกนะครับผม เหมาะมากนะครับกับสาย biker นะครับ หรือ ใครที่ ต้องเดินทางกลางคืนนะครับ คาดเอวไว้นะครับ คาดอกไว้ ในที่มืดๆนะ เห็นชัดสว่างมากนะครับ นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเราสามารถสร้างขึ้นมาเองก็ได้อะไรก็ได้นะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ใครอยากได้ก็ ไปหาซื้อกันดูนะครับ ตาม ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ มีเยอะนะครับ มีหลายๆที่ แต่อันนี้ผม ผมสั่งผ่านทางเว็บไซต์มานะครับ ก็ คงไม่ไม่ได้บอกนะครับ ว่าเว็บไซต์อะไรนะครับ ผมสั่งมาแล้วก็ ราคาตอนนี้นะครับในท้องตลาดนะครับ ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ผมซื้อมานี่ผม ซื้อผ่านเว็บผมได้ส่วนลด ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สองพันสี่ร้อย กว่าบาท นะครับ คือเป็นของที่ผมอยากได้นะครับ โดยเฉพาะคือผมขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ เคยใช้กระเป๋าคาดเอวตัวเก่าอยู่ แล้วก็ไปเจอตัวนี้มาก็เลยเออ น่าสนตัวนี้ นะครับ ก็เลยสั่งมาใช้งานนะครับ มันมีไฟมีอะไรบอกนะครับ กลางคืนขี่นี่เปิดเอาไว้ให้คนด้านหลังเห็นนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับ นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอจบการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับ กับกระเป๋าคาดเอว Divoom นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ยังไงฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ผมซื้อมารีวิวเองนะครับ เพราะเป็นของที่ผมอยากได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับ เล่าข่าวชาวไบค์นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับผม ยังไงก็ ฝากด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ